ยืนรวมกัน4 คนเลยบ้า บ้าไปแล้ว เฮ้ยอย่ามาใกล้โอ้ ยิ้มให้กันหน่อย ยิ้มให้กันหน่อยวู้ สบาย สวยสวย สบายโอ้เย่ โอ้ด่านนี้บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ รู้กัน ไป อ้าวพุ่งไปแล้ว อ้าวโอ๊ย ไอ้เหี้ย พุ่งไปแล้ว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 วิ่งไป วิ่งไปเฮ้ยมีคนใช้ระบบบั๊กครับ มีคนใช้ระบบบั๊ก เฮ้ยดูไม่ดิมันกระโดดขึ้นไปข้างบนนู้นเลยมันโกงครับคุณครูมีคนโกงครับคุณครูครับมีคนโกงครับ โอ้โห pro player ซะอีก เย้พี่ว่านะพี่จะต้องได้แชมป์อย่างแน่นอน เชื่อพี่ไหม เชื่อครับพี่ดีมากดีมากต้องเชื่อมั่นในตัวพี่เข้าใจไหมได้เลยพี่ดี เย้ผมมือหน่อยนี่ใครอยู่กับพี่บ้างปะเนี่ยไอคอนเหรอ เออโอ้ยจะไปจะไปจะไปจะ สบาย เฮ้ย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 อะไรอะ ทำอะไรอะเมื่อกี้ โอ้โหอย่าทำดิใจ กินปลาลานะปุ่นปลาลานะนะปูบี้กินปลาลากินปลาลานะปุ่นปลาลายังไงครับ ยังไงครับนี่ครับนี่ครับแดดหลบแดดหลบนี่อ้าว เฮ้ยไม่น้องพี่ โฮลีชิต ตกไปเลยล่ะครับ เอออุ้ยเกือบตกไอ้เหี้ย จ้าเออ จ้าเออจ้าเออเอาว่าเอาว่าสามเหลี่ยมสามมุมสามประสานสามประสุนเฮ้ยเฮ้ยสอบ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 มันสอบมันสามประสุนว้ายมาเซลาปลาปลาลาเซลาละปูนี่กับปลาลากินปลาลากับปลาลาบอง เฮ้ย โฮลีชิต no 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 เอ้าเฮ้ยมึงมาไงอะไอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไอ้บ้า มึงโปใช่ไหม